สวัสดีค่ะ ช่องแมงปอ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการทำนาดำกันค่ะ ขั้นตอนแรกทำความสะอาดนาเพื่อเตรียมพื้นที่ในการทำนา เราจะเผากิ่งไม้และเศษขยะต่างๆกันค่ะ
อันนี้เผาขยะเผาอะไรเศษไม้กิ่งไม้
จากนั้นเป็นการไถดะ คือการไถพลิกปรับหน้าดินครั้งแรก เพื่อกำจัดวัชพืชและตากดินทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่ง ให้ดินแห้งสนิทก่อนค่ะ ตกกล้าทิ้งไว้ 30 วัน จากนั้นเตรียมดินรอบ2 คือการไถแปร ไถตีดินให้ร่วน และปรับระดับพื้นดินให้ราบเรียบ จากนั้นถอนกล้าเพื่อเตรียมไว้ปลูกดำนาต่อไปค่ะ นำน้ำเข้านาให้น้ำอยู่ในระดับแค่คลุมผิวดิน และเริ่มการลงมือปักดำได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการดูแลรักษานาข้าวค่ะ เช่นการใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืช และตามด้วยการกำจัดโรคแมลงและศัตรูข้าวค่ะ การดูแลรักษานั้นก็แล้วแต่สภาพพื้นที่ดินที่ทำนานั้นๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำนาดำหมดทั้งแปลงแล้วนะคะ ติดตามชมต่อไปใน EP2 เป็นตอนจบค่ะ วิธีการทำนาดำ ช่องแมงปอ Channel ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สิงโต สิงโตทำนาด้วยเหรอคะ ทำนาด้วยเหรอคะ น่ารักจัง บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย